ทักทายทักใจนะครับ มือใหม่เวสป้าควรรู้อะไรบ้างเรามาอธิบายให้ฟังนะครับ คือมันก็มีทุก gen นะเนาะที่ จะรู้เยอะรู้น้อยต่างกันนะครับ แต่ว่าผมมาบอกกลางๆแล้วกันเนาะกุญแจมีดอกน้ำตาลกับดอกน้ำเงินนะครับ ดอกน้ำตาลหายไม่ได้ ดอกน้ำเงินจะหายไปก็เอาดอกน้ำตาลไปก๊อปได้นะครับ แต่ว่าถ้าดอกน้ำตาลหาย6,000นะครับ ไปทำได้ไปที่ศูนย์เลยนะครับ6,000ส่วนลมยางเนี่ย เห็นถามกันเยอะนะครับ ก็หน้า28หลัง30หลังไป32ได้นะ แล้วก็ รถเนี่ยมันจะมีคาบูมี3วาล์วมีไอเกตนะครับ ถ้าไม่มีคันสตาร์ทถ้าแบตหมดก็ไปจำได้นะครับ พวกคาบูนะครับไปจำได้ แต่ถ้าแบตหมดก็พวกไอเกต3วาล์วก็เรียบร้อย แต่ควรจะมีวัดโวลต์ไว้นะครับ ใส่วัดโวลต์ไว้ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ U-box จะร้อนเวลาออกจากรถนะครับหยิบของออกมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะร้อนนะครับ ก็แล้วก็ถ้าเราจะล้างนะครับ เรารอให้เครื่องเย็นก่อนเรายก U-box ออกนะครับ เอาน้ำฉีดได้ แต่ต้องห้ามรั่วนะ แล้วก็รถใหม่เวลาเราขี่ครับ มันจะมีเสียงมีควันมีอะไรอย่างเงี้ย มีเสียงแบบจึกจึกจักจักเสียงเหมือนเสียงเผาการเผาไหม้อะเสียงเหมือนเหล็กสีเหล็กอะอย่างเงี้ยอย่าตกใจไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเหมือนลูกสูบมันถู เหมือนความร้อนมันอยู่ในท่อไอเสียมันก็จะมีเสียงนะครับบางทีก็มีเสียงน้ำมันเดือดมีเสียงใต้เบาะอะไรอย่างเงี้ยเสียงอากาศฟึดฟัดอยู่ใน ถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าไปตกใจอันนี้เรื่องปกตินะครับคือเหมือนกับรถมันใหม่อะเนาะมันก็จะมีเสียงเพราะว่ามันยังไม่ได้โดนขี่อะเนาะแล้วก็ ถามผมยางเรื่องยางรองเท้าตรงพื้นนะครับ ใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ข้อเสียของมันคือเวลาเราใส่ เวลาเราไปขี่หินนะครับ พวกหินทรายมันจะลอดเข้ามาข้างล่างนะครับ แล้วถ้าเราไม่ดึงออกเวลาเราล้างรถ มันจะไปสีกับตัวรถนะครับ ต่อไปเป็นรอยนะ <laughs> สีพังต้องไปทำสี แล้วตัวถังมันเป็นเหล็กโอ้ค่าทำแพง นะครับ มันต้องทำยกอะยกกระดองนะครับ ก็จะแพงหน่อย แล้วก็เรื่องน้ำมันที่ผมเคยบอกไปแล้ว น้ำมันรถนะครับ ให้เติมยังไง เติมแบบไหน เคยบอกไปคลิปก่อนๆประมาณสักย้อนสัก10คลิปนะครับ ลองไปย้อนดูนะครับ ก็ประมาณนั้น หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เรื่อง maintenance ให้ครบนะครับ แล้วก็อย่าไปขี้เหนียวเรื่องถึงเวลาเราต้องทำนะครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วมันมีอะไรเสียหายมาเนี่ย มันแก้ยากแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ โอเค ถ้ายังไงมีอะไรมาเตือนกันคลิปหน้ามาบอกกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันครับ